เรื่องเสียงในความมืด ค่ำคืนในค่ายลูกเสือกลางป่า นักเรียนมัธยมปีที่ 4 ทั้ง 30 คนถูกสั่งให้แยกกลุ่มนอนตามเต็นท์ครูฝึกบอกว่าเพื่อฝึกความอดทนและความรับผิดชอบต่อกัน ไฟกองกลางถูกดับลงเหลือเพียงแสงไฟฉายที่วูบไหวไปมา ได้ยินไหม เมถามเพื่อนในเต็นท์เสียงเหมือนใครเดินลากเท้าผ่านหญ้าแห้งดัง ครืด ครืด อยู่ไม่ไกลต้นเพื่อนในกลุ่มหัวเราะเบาๆ อาจจะครูเวรเดินตรวจนะอย่าคิดมาก แต่ทันใดนั้นเสียงกระซิบเบาๆแทรกเข้ามา ออกมา ออกมา ทุกคนในเต็นท์แข็งค้าง น้ำเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของครู และมันดังมาจากหลายทิศทาง พร้อมกันพอรุ่งเช้า ครูประกาศว่านักเรียนคนหนึ่งหายไปตั้งแต่เมื่อคืน เต็นท์ของเขาถูกพบเปิดผ้าใบออกเหมือนมีคนดึงออกจากด้านนอก และบนพื้นดินเต็มไปด้วยรอยเท้าขนาดเล็กกว่ามนุษย์ เดินวนเป็นวงกลมรอบเต็นท์คืนนั้นทุกคนถูกสั่งให้นอนรวมกันในศาลาไม้กลางค่าย แสงตะเกียงเจ้าพายุส่องสลัว แต่ความอุ่นใจแทบไม่มีเพราะเสียงกระซิบเดิมกลับมาอีกครั้ง ออกมา ออกมา คราวนี้ดังชัดเจนจนเหมือนอยู่ข้างหูแล้วจู่ๆศาลาก็มืดลงไฟทุกดวงดับพร้อมกันสิ่งสุดท้ายที่ทุกคนจำได้คือเสียงประตูศาลาปิดดัง ปัง ก่อนความมืดสนิทจะกลืนพวกเขาไป ขอบคุณสำหรับการรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ